ไปแลกกันที่ธนาคารออมสินกันบ้างนะครับนี่การรับนโยบายเลยตอนนี้เรื่องของหนี้นอกระบบเริ่มวันนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่านะครับนะเดินหน้าปลดหนี้นอกระบบอื่นกู้นะครับห้าหมื่นบาทต่อรายนะครับนะดอกเบี้ยเนี่ยขั้นต่ำอ่าเจ็ดสิบห้าสตางค์นะเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนนะครับ
ค่ะ อืม
ถูกหมานะครับโดยธนาคารออมสินภาคสิบหกสุราษฎร์ธานีขานรับนโยบายรัฐบาลนะครับเดินหน้าปลดหนี้นะครับนะเอ่อน้อง ลิบิน
ค่ะ
อ่านะครับดอกเบี้ยต่ำนะโดยครับเรื่องมันพืชครับ
โดย ค่ะโดยนโยบายขับเคลื่อนการแก้ไขหนี้นอกระบบค่ะทางนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีของเราอะค่ะและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยค่ะประกาศประกาศเดินหน้าเป็นวาระแห่งชาติค่ะโดยธนาคารออมสินก็ได้รวมขับเคลื่อนภารกิจขานรับนโยบายรัฐบาลซึ่งทางธนาคารออมสินค่ะได้เปิดให้ประชาชนผู้ประสบปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยค่ะสามารถกู้สินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบในการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของภาระหนี้นอกระบบที่ยังมีอยู่ค่ะ
อืม เลขไงคือใครก็ไปอื่นกู้นะอื่นกู้รายวันดอกเบี้ยอื่นกู้เราไข่ควาอื่นกู้มั่วกันนกกัน ก็มากู้นี่เทนเลขไงแบบนั้นนะครับซึ่งขณะนี้ธนาคารออมสินในพื้นที่สุราษฎร์ธานีเช่นธนาคารออมสินสาขารัฐอุทิศเนี่ยได้แจ้งเงื่อนไขสำหรับผู้มีสิทธิ์ยื่นเงินกู้แล้วนะครับตามคุณสมบัติก็คือต้องเป็นผู้ประกอบอาชีพมีมีรายได้เนี่ยอายุ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ยี่สิบ ปีขึ้นไปแต่อายุไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปีครับรวมไปถึงนะครับ รวมอายุตัวกับระยะเวลาในการชำระคืนเนี่ยนะครับวงเงินให้กู้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทครับ
อืม
ดอกอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนเรียกได้นะ ฟัดฟัดเรทนะ
flat rate
ครับอ่า
flat rate ค่ะมีระยะเวลาชำระคืนเงินกู้สูงสุดไม่เกินห้าปีหรือว่าหกสิบงวดนั่นเองค่ะทั้งนี้ค่ะนอกจากนั้นก็ยังสามารถที่จะใช้บุคคลหรือหลักทรัพย์อื่นเป็นหลักประกันได้โดยประชาชนที่ประสบปัญหาดังกล่าวค่ะสามารถติดต่อขอกู้ที่ธนาคารออมสินได้ทุกสาขาเลยนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะหรือว่าสามารถสอบถามเพิ่มเพิ่มเติมได้ที่
อืม
จี เอส บี Contact Center โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ นอกจากนั้นค่ะสำหรับเจ้าหน้าเจ้าหนี้นอกระบบนะคะหากต้องการที่จะประกอบธุรกิจการให้สินเชื่อที่ถูกต้องตามกฎหมายก็สามารถที่มายื่นขออนุญาตประกอบธุรกิจสินเชื่อ Pico Finance กับกระทรวงการคลังได้ค่ะโดยใบอนุญาตประเภท Pico Finance เนี่ยค่ะมีเงื่อนไขสำคัญก็คือต้องมีทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วไม่ต่ำกว่าห้าล้านบาท
อืม
สามารถปล่อยสินเชื่อให้ลูกหนี้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทและการที่สำคัญค่ะเรียกเก็บดอกเบี้ยแบบมีหลักประกันได้ไม่เกินร้อยละสามสิบสามต่อปีอีกด้วยและนี่ก็เป็นมาตรการที่รัฐบาลนะคะต้องการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบที่เป็นวาระแห่งชาติที่มีความต้องการช่วยเหลือประชาชนค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ครับ อืม ครับ
สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำเนี่ยชื่อว่าสินเชื่อ ธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบค่ะ ก็คือสามารถที่จะกู้ไปเพื่อชำระหนี้นอกระบบ หรือมีแผนจะลงทุนแต่ไม่มีเงินทุน แต่ก็ถ้าจะทำจริงๆต้องใช้หนี้นอกระบบอย่างนี้ค่ะ ก็สามารถมากู้กับธนาคารออมสินได้ ซึ่งวงเงินสูงสุดได้ถึง ห้าหมื่น บาทนะคะ ระยะเวลาผ่อนชำระหนี้ ห้า ปี ดอกเบี้ยแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน
ดีดีค่ะดีมากค่ะเพราะว่าโครงการจะเอ่อช่วยให้เรา มีรายได้ด้วยค่ะแล้วก็ดอกเบี้ยเอ่อ ที่ตอนนี้ คงตอนนี้ค่ะเอ่อลดลงเพื่อที่จะเอ่อ ทำให้ประชาชนอย่างเราอะค่ะมีรายได้แล้วก็นำที่จะมากู้อะค่ะนำไปต่อยอดของธุรกิจ
ครับการที่ว่ารัฐบาลให้มากู้เงินในระบบ จากคนที่อยู่นอกระบบให้มาอยู่ในระบบผมว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ ผมก็อยากให้คนที่ทำมาหากินที่ต้องใช้เงินทุนในการประกอบอาชีพ ได้เข้ามาอยู่ในโครงการของรัฐบาล มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ ความรู้สึกจิตใจในการดำรงชีวิตแต่ละวันของ ของ ของของเรา ได้ลืมตาอ้าปาก และมีคุณภาพที่ดี
นะครับลูกหนี้นอกระบบในประเทศไทยเนี่ยคราวๆอยู่ประมาณสิบหกล้านนะสิบหกล้านล้านนะไม่ใช่ล้านเดียวนะครับสิบหกล้านล้านนะครับตอนนี้นะทางด้านของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งการนะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบวันนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ หลานลาน
น้องริบบิ้นวันนี้วันที่หนึ่งธันวาคมนะครับวันนี้ดีเดย์แล้วนะครับพี่น้องที่เป็นหนี้นอกระบบเนี่ยหนี้หมวกกันน็อกหนี้ช่อยความมันที่หวานเลยครับเป็นกันมื่นรองมื่นรามื่นเลยแต่พ่นเท่าไรกระตนก็ยังไม่หมดตีเสียแต่ดอกเสียแต่ดอกอยู่วันนี้นะครับไปที่อำเภอครับที่ว่าการอำเภอที่บ้านฐานเลยนะครับนำหลักฐานไปทะเบียนบ้านบัตรประชาชนและก็ข้อมูลที่ท่านชำระหนี้นี่แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมถึงตัวเจ้าหนี้นะ
อืม
นะครับเอินกู้นี่แหละครับไปที่อำเภอเพื่อจะหาทางออกรวมกันนะครับวันนี้ดีเดย์นะครับหนึ่งธันวาคมครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆอีกเรื่องนึงนะคะที่ทางนโยบายที่รัฐบาลเขาออกนโยบายนี้มา
ของรัฐบาล